โอเคนะครับผมทุกคนครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ไลน์เรนเจอร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEWAVE Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่จะมาดึงศักยภาพนะครับผมทุกคนครับตัวมิลิมนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะก็ต้องขอบคุณ ไอ ดี น้องปอนจากน้องทางบ้านด้วยนะครับผมเพิ่งสมัคร add กลุ่มไปแล้วก็ให้ ไอ ดี พี่มารีวิวนั่นเองนะครับผมพี่ก็จะติดเป็นปืนชั้นเยี่ยมเดียวนาดนะครับผมแล้วก็เสื้อซานตาคลอสคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็แว่น แว่นดำน้ำหน้าร้อนนั่นเองนะครับผมเพื่อเพิ่มระยะโจมตีนะครับผมเพราะพี่รู้สึกว่า skill ถ้าไม่ตายของมันเนี่ยมันไกลนะครับผมนะครับนะมีความไกลพอประมาณเลยนะครับผมก็เพิ่มระยะเข้าไปอีกแล้วก็เพิ่ม damage เข้าไปเดี๋ยวมาดูกันว่าด่านปราบเซียน สี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ยจะเอามิลิมลงหรือไม่นะครับผมนะครับหรือว่ามิลิมเนี่ย จะเอาตัวศัตรูสุดร้ายกาจของเราเนี่ยลงไปได้หรือไม่นะครับผมอ่า จะลาบเป็นนาบกองหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมนะครับ <laughs> นาบกองอะไรวะเนี่ย พูดไม่เป็นแล้วเสือกจะพูดอีกผมนี่ <laughs> โอเคนะครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็กดปล่อยมิลิมมาแล้วนะครับผม ซึ่งการลักษณะการเดินเนี่ยพี่ไม่ได้เพิ่มความเร็วการเดินให้มันนะครับผมมันก็เลยแบบว่าเดินช้าๆหน่อยนะก็จะกดเป็น auto คูณสองกันละกันนะครับผมจากหลายๆตัวที่พี่แบบว่ามาดึงศักยภาพเนี่ยพี่ก็จะใช้พายุหมุนนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการแบบว่าดึงศักยภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดอมตะเนาะเพื่อเป็นการที่แบบว่าให้มิลิมของเราเนี่ยมันเกาะกลุ่มได้นั่นเองนะครับผมนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับผม skill มิลิมเนี่ยจะเป็น skill แบบว่า คล้ายๆแบบเส้นเส้นได้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่มองเลยว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับผมทุกคนครับทุกคนดูดิอ่าและเป็น skill ที่สวยงามจัดๆเลยนั่นเองนะครับผมทุกคนครับเว้ยซึ่งก็เอาชนะไอตัวเขียวๆที่มันเป็น ไอตัวตัวใหญ่ๆนั้นไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม skill มิลิมเนี่ยยิงค่อนข้างที่จะรุนแรงนะผมและเป็น skill ที่ สวยงามมากๆนะครับผมทุกคนครับเออ ก็ดูกันไปนะครับผมทุกคนพี่คิดว่าตัวมิลิมเนี่ยในอนาคตเนี่ยพี่มองเลยว่าน่าจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับ อ่าเจ้ามิลิมของเรานั่นเองนะครับผมนะครับซึ่งพี่มองเลยว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมอาจจะแบบว่า เอามิลิมเนี่ย เข้าเข้าสู่เก้าดาวก็ยังโอเคเลยนะทุกคนพี่มองเลยว่าติด meta ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมด้วยด้วย skill ที่ดุนดีมากๆเลยนะครับผมก็เอาชนะด่านปราบเซียนของเราไปได้นั่นเองนะครับผมนะครับก็ภารกิจวันนี้นะครับผมนะครับมิลิมทำสำเร็จนะนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามิลิมของเราเนี่ยสุดจัดนะครับผมเอาชนะด่าน สี่ร้อยสี่สิบสอง ได้นะการดึงศักยภาพครั้งนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ skill กันบ้างนะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิเพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิเพิ่มค่าเสียหายจาก Critical Hit สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิแล้วก็ skill ultimate ถ้าไม่ตายนั่นเองนะครับผมยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในพื้นที่ลดพื้นที่ใช้ทักษะของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิแล้วก็จะเป็นฟื้นพลังแล้วก็จะเป็นกลุ่มเกิดใหม่เป็นสลามนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมจนจบนะครับผม จมจด จนจบนะครับผมด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยขายนะคลิปนี้พูดผิดนะครับผมก็เอาเป็นสีสันคลิปไปนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคน